สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเต็งหนึ่ง Channel มาแล้วค่ะ วันนี้จะขอทำแกงจืดปลาหมึกยัดไส้ค่ะ ใส่หมูสับ ใส่แฟง ใส่วุ้นเส้น โอ้โห ใส่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ขั้นตอนการทำง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ออกให้หมด แล้วก็หนังออกให้หมด แล้วลูกตาค่ะ ระบีบตรงนี้ ลูกตาระบีบ ใช้มือดันออกมา อ่า ออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาขยำเกลือค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้นิ้วกวนๆไปท้องเขาให้สะอาด บีบตาออก บีบตาออก โอเค ล้างด้วยเกลือค่ะ ล้างคาวด้วยเกลือ แล้วก็เราก็ขยำ ขยำไปเลยค่ะ เห็นไหมมันจะมีน้ำคาวๆออกมา เห็นไหมคะ อืม เกลือนี่ช่วยได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยคือน้ำคาวออกมาดำๆออกมาอย่างนี้ แล้วก็เนื้อเขาจะมีความเด้งใสขึ้น เห็นไหมคะ หนวด หนวด ปลายหนวดดูเขาชี้ กรอบเด้งกรอบขึ้นมาเลยค่ะ โอเค เราแน่ใจว่าเราล้างสะอาดแล้ว เราก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งค่ะ ประมาณสักสองรอบ หนึ่ง สอง รอบ ให้ความสะอาด สาม โอเค ปลาหมึกล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามายัดไส้กัน แบบนี้
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำสามเกลอกัน สามเกลอคืออะไร คือเม็ดพริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะ แต่เราไม่มีเม็ดพริกไทยเราใช้เป็นพริกไทยป่นแทนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่พริกไทย ใส่กระเทียม ใส่รากผักชีลงในครกเลย เราใช้กรรไกรตัดผักชีก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ตำง่ายๆค่ะ ใส่สามเกลอเรียบร้อย แล้วก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เราตำสามเกลอนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ เราจะตำหมูสับลงไปในครกเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ถึงเครื่องกันค่ะ เราไม่ต้องเอามาตักผสมข้างนอกนะคะ แบบนี้เลยค่ะบ้านๆเห็นไหมคะ เขาเริ่มเข้ากันแล้ว เราปรุงรสในนี้เลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว รสดี ปรุงรสในนี้ได้เลย ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยค่ะ รสดีค่ะ หนึ่งช้อนชาซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ บ้านเราชอบน้ำมันงาใส่ให้มันมีกลิ่นหอมนิดหน่อยนะคะ น้ำมันงาเพิ่มพริกไทยอีกนิดนึงก็จะได้หอมๆ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ อืม หอมน้ำมันงามาก
แม่บ้านว่าทำแบบนี้เขา หมูสับเขาเข้าเนื้อกว่านะ เครื่องเขาเข้าเนื้อกว่า ใส่วุ้นเส้นลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ วุ้นเส้นเริ่มเข้ากันแล้วค่ะ โอเค นำปลาหมึกมายัดไส้เลยค่ะ ค่อยๆยัดลงไปนะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ช่วย ค่อยๆนะคะ ใจเย็นๆเนี่ยอ้วนแล้วปลาหมึกอ้วนแล้ว ได้หนึ่งตัวแล้วค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยนะ หนึ่งตัว เหมือนเดิมค่ะ นิ้วโป้งนิ้วชี้ช่วยกัน
โอเคค่ะ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่คนอร์รสหมูไปเลยค่ะ สองก้อนค่ะ ค่ะ คนอร์ละลายแล้วนะคะ คนอร์ละลายแล้ว เราก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ เรามีหมูสับที่เหลือจากการยัดไส้ปลาหมึกไว้นะคะ อยู่ในครก แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราเร่งไฟได้เลยนะคะ ให้เขาน้ำเดือดตลอดเวลาค่ะ หมูเราจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ จะได้สุกพร้อมหมูนะคะ ว้าว ค่อยๆใส่นะ วันนี้เราไม่ต้องคนนะคะ เราไม่ต้องคนเดี๋ยวเขาจะเหม็นคาว
แล้วเราก็ใส่ปลาหมึกเลยค่ะ ใส่ปลาหมึกเลย รอให้เขาเดือดอีกรอบนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทุกอย่างเราสุกได้ที่หมดแล้วนะคะ ทั้งแฟงหมูสับแล้วก็ปลาหมึกค่ะ โอ้ ปลาหมึกน่าทานมากเลยค่ะ เราบั้งปลาหมึกเอาไว้นะคะ เป็นไงคะปลาหมึก อืม สวยน่าทานมาก ตัวเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ขนาดเราซื้อตัวใหญ่มาแล้วนะคะเนี่ย เราขอชิมรสหน่อยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนปรุง โอเคค่ะ น้ำซุปหอมหวานนะคะ แต่เราจะขอเพิ่มรสชาติโดยซอสเห็ดหอมหน่อยนะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมจะได้หอมหวานเห็ดหอม แค่นี้ค่ะพอ จบขั้นตอนเลย ปล่อยให้เขาเดือดอีกแป๊บนึง แล้วก็ใส่หอมผักชีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมผักชีโรยหน้าเลยค่ะ น้ำซุปเราจะได้หอมหอม ดับไฟเลยค่ะ ดับไฟเลย เป็นไงคะ น่าทานไหม เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ นี่ แกงจืดปลาหมึกยัดไส้ ใส่แฟง ใส่หมูสับวุ้นเส้นค่ะ เป็นไง น่าทานไหมคะ อืม หนวดปลาหมึกน่าทานมาก อืม น่าทานมากเลย สุดยอด สุดยอด อืม โอเคค่ะ ขอจากลากันไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้กับเมนูปลาหมึกยัดไส้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเต็งหนึ่ง Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ